โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้ พาพี่พ่อน้องมาใส่เบ็ดครับนี่ครับ ใส่เบ็ดน้ำนาเขาครับนี่ น้ำกำลังไหลดีครับตรงนี้ นะครับ โอ้ ฝนตกมาครับ นี่ครับก็พึ่งมาใส่นะครับใส่เงี้ยหอกพี่น้อง เราไปใส่ เราให้น้ำไปคุณแล้วครับคุณ น้ำหัวหน้าเราคุณครับโอ้ทางหนาครับ ปลาเข่าครับพี่น้อง โอ้นะครับ ใส่ล้อสาไปเลยพี่น้อง โอ้นะครับน้ำให้น้ำคุณพี่น้อง น้ำกำลังไหลมาป่ากำลังมาเล่นน้ำพอดีฝนตกไม่เซาเขาก็เซาครับ เดี๋ยวติดตามผลงานครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง หมองน้ำไหลจอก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 อยู่เนี่ย เมื่อกี้พ่อปลาเต้นโค้งยังอยู่นี่นี่ ครับใส่เบ็ดทิมไว้แล้ว โอ้หนาเขาพี่น้อง ใส่มาสองคนครับ โอ้หัวหน้าเรากำลังใส่อยู่พี่น้อง โอ้มาใส่เทิงๆแค่ เอารถบ่ นี่ครับ คลิปนี้พาพี่น้องมา เลาะใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดอยู่น้ำนี่ครับ ทุ่งนาเลยครับพี่โอ้ น้ำกำลังพอดีตัวไหน นี่ครับ โอ้ ใส่ไปประมาณช่วงนี้ก็4 โมง 5 โมงเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวมายามรอดค่ำครับ นี่ครับบรรยากาศ ให้นาครับ นี่ครับ มีวัตถุหมองป่าครับ น้ำไหลมาหุ่น โอ้ไม้นี่พี่น้องงามงามหุ่นครับ เขาก็แล้วงามพี่น้อง หุ่นเรากำลังใส่ป่าอยู่โอ้ใส่เบ็ดอยู่ครับ เอามันเด้อ <laughs> มันอยู่ดอก เบ็ดมันอยู่
โอ้ดีกันนะ
นี่ครับ ฮะ ไป ฟังนี้ก็เอาบ่
ปลาตัวหนึ่งดีคุณ
เส เนี่ย โอ้เอารถน้ำใสที่แหละ
มีเพิ่งเห็นดินเนาะ เห็นดิน
นี่ครับ น้ำใสๆติ้งลิง โอ้ ใส่ทีมไว้ครับนี่ครับ โอ้ เอารถเอานี่ละ ใส่ห้างๆเอาเนี่ยมองนี่แหละเนี่ยมองมันๆเนี่ย พูดอ่ะ ห้อยไปแล่นหมดนะ นี่นะครับ ปลากันที่มาเล่นน้ำมันเครื่องอยู่แล้วครับถึงน้ำไหม นี่พี่น้อง เนี่ยอีหัวครับ อีหัวหน่อย โอ้ ตัวน้อยโพดครับ
จมเนาะ
ตัวน้อยโพดครับ เฮ้ยหัวสักกินนิดหน่อย
ว่าเดี๋ยวนะ
จับดีเด้อ นั่นละ นี่ครับ เจ๋วเจ๋ว เด็ดบะไรครับพี่น้องประมาณ50เนี่ยครับ เบ็ดกับเบ็ดปีนี้แหละเพิ่งเฮ็ดไหมครับทั้งเบ็ดสั้นเบ็ดยาวรวมกันอาจจะได้ อยู่ประมาณ50ครับ
เห็นคุณ
ฮะ เดี๋ยวลองใส่เบิ้งเลยนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เหยื่อหวกครับ โอ้ใส่ออกมาเลยครับนี่ โอ้กินเลยครับ โอ้คักคักคัก ปลาปีนี้เลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ งามงามมามาครับ นี่ครับ เสาร์นี้มายามครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้อยู่มีแต่ปลาหน่อยครับหลาย แต่ว่าเสาร์นี้ก็ แต้มตัวใหญ่ตัวแรกครับได้ปลาหน่อยมา2-3ตัวพี่น้องเดี๋ยว จะเบิ่งตอน แล้วนะครับเนาะตอนยามเสร็จ นี่แหละครับ นี่ครับทำแต้มได้อยู่ครับนี่ โอ้ใส่มาเลยพี่น้องพูดนะ แต่ว่าบ่ค่อยอ้วนปานใดแต่ว่าก็โอเคอยู่ครับปลาไม้ครับ นี่ครับโอ้เงาอุหลุดเลยครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว นี่ครับ ปลาดุกปลาดุกครับโอ้ พันก่อหญ้าอุหลุดอยู่ โอ้โธ่ อยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้อ นี่ครับ ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้งามอยู่ตัวนี้ก็ได้ โอ้ นี่ครับ ขึ้นตะฟังกันพี่น้องเลย อึ๊บโอ้ มึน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  ปลาดุกปลาดุก โอ้ เบิ่งตะฟังกันพี่น้อง ใส่งามๆครับ นี่ครับ แต้มที่3ที่4แล้วพี่น้อง เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะครับเนาะ มันพี่น้อง ข้อหน่อยข้อหน่อย โอ้กินเลิกคือตัวนี้ โอ้ย เอาวัดเอาเขาละ มา นี่ครับ โอ้คัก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  นี่ครับ ผลงานมือนี้ครับ เช้านี้ครับพี่น้องนี่ครับโอ้ปลาคอตัวใหญ่อยู่ครับ ได้ 1 2 4 5 6 ตัว
เน่าตัวนี้
6 ตัวครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้ ปลาคอ3 ตัวครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ถือว่ามาด้วยพี่น้อง แล้วกับปลาเสียมรุ่นนี้แหละครับประมาณจาก 3-4 ขีดนี่แหละครับ นี่ครับโอ้ผลงานเช้านี้ครับ ใส่เบ็ด น้ำฝนเนาะครับเนาะ นี่ครับพอได้กิน แรงอยู่ครับ กินเช้ากินง่ายอยู่ครับ นี่ครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่เขามารับชมคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ